สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Our History the Channel Board Game รายการที่ผมจะเล่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับบอร์ดเกมให้ฟัง เราเพิ่งจบเซตบอร์ดเกมเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นไป วันนี้เราจะมารู้จักประเทศยอดนิยมอีกประเทศหนึ่งก็คือฝรั่งเศส ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนอกจากจะเป็นฉากในบอร์ดเกมแล้วก็ยังมีนักออกแบบบอร์ดเกมของตัวเองอีกมากมายด้วย วันนี้เราจะเริ่มจากเกม Carcassonne แต่ว่าก่อนอื่นมารู้จักประวัติศาสตร์ของเมืองนี้กันดีกว่า Carcassonne เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส จริงๆเมืองนี้เก่าแก่มาก คือมีมาตั้งแต่สมัยก่อนพระเยซูอีก ในอดีตสมัยในอาณาจักรโรมัน Carcassonne เป็นเมืองของชาวกู คนเถื่อนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับชาวโรมัน แต่ว่าในไม่นานจักรพรรดิโรมันก็สามารถยกกองทัพมาแล้วก็ตียึดเมือง Carcassonne ได้ แต่ว่าแทนที่ตียึดเมืองแล้วจะแบบทำลายทั้งเมืองให้ราบเป็นหน้ากลอง จักรพรรดิก็คงเห็นว่าเอ๊ะเมืองนี้ยุทธศาสตร์มันดีนะ มันอยู่ติดภูเขาเอามาใช้เป็นป้อมปราการได้ ก็เลยสร้างเสริมเติมแต่งเมืองต่อขึ้นไป พอจบยุคของโรมันเนี่ยก็จะมีคนเถื่อนอีกเผ่าหนึ่งก็คือชาววิซิกอตมาบุกโจมตีเมืองนี้แทน พอโจมตีเสร็จก็คิดแบบเดียวกัน แทนที่จะทำลายเมืองให้ราบไป ก็เป็นการเสริมป้อมไปดีกว่าทำให้ตลอดระยะเวลายาวนานหลายปีของ Carcassonne แทนที่เมืองมันจะหายสาบสูญไป แต่ว่ามีกษัตริย์คนแล้วคนเล่ายึดเมืองได้ก็เสริมป้อมเสริมป้อมเสริมป้อมเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ทีนี้เรามาจะรู้จักชื่อเมืองกันบ้าง Carcassonne เนี่ยมันเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ใกล้กับเนินเขาคาซักคนก็เลยคิดว่านี่แหละน่าจะเป็นต้นกำเนิดของชื่อเมือง แต่ทีนี้มันจะมีอีกตำนานหนึ่งที่ผมอยากเล่าให้ฟัง ครั้งหนึ่งเนี่ยเมืองนี้เนี่ยเคยอยู่ใต้อิทธิพลของชาวซาราเซนหรือว่าชาวมุสลิมด้วย โดยคนที่ปกครองเมืองนี้ก็คือองค์หญิงชื่อว่าคาคา ตอนนั้นกษัตริย์แฟรงก์กษัตริย์ชาลีมาเนี่ยก็ส่งกองทัพมาล้อมปิดเมืองเลย คือเมืองนี้มันเป็นเมืองแห่งกำแพง เพราะฉะนั้นมันจะตีแตกยากมาก ถ้าอยากตีให้แตกก็ต้องใช้วิธีปิดล้อมเมืองอย่างเดียว แล้วก็ทำให้คนข้างในอดอาหารตายไป ชาวเมืองก็ลำบากยากแค้นมากตอนนั้น เพราะว่าไม่สามารถจะติดต่อกับโลกภายนอกได้ไม่มีอาหารกิน วันหนึ่งเนี่ยก็มีคนฆ่าวัวหรือฆ่าสัตว์ก็เอามามอบให้องค์หญิงคาคา องค์หญิงเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เกิดความคิดขึ้นมาได้ ก็เลยเอาข้าวสาลีเนี่ยยัดเข้าไปในท้องของวัว แล้วก็จับโยนลงมาจากกำแพงวัง ด้านนอกพอทหารของชาลิมังเนี่ยเห็นศพวัวถูกทิ้งลงมาข้างในมีข้าวยัดเต็มไปหมด ก็เข้าใจว่าหูยสงสัยชาวเมือง Carcassonne คงจะแบบว่าอิ่มหนำสำราญดีมีอาหารเพิ่มพูนมากมาย ถ้าจะยึดเมืองต่อไปจะปิดล้อมต่อไปเนี่ยก็คงไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว ก็เลยตัดสินใจเนี่ยถอยทัพกลับไปเลย ตอนนั้นเองมันก็จะมีการตีระฆังเฉลิมฉลองให้กับองค์หญิงคาคา เสียงระฆังขององค์หญิงคาคา มันแปลออกมาเป็นภาษาฝรั่งเศสก็คือ Carcassonne นั่นเอง เป็นตำนานที่ผมว่าค่อนข้างโม้นะครับไม่น่าจะเป็นจริงไปได้หรอกแต่ว่าก็เป็นตำนานที่ฟังดูน่ารักดี ถือว่าเป็นอีกสาเหตุหนึ่งละกันของชื่อเมืองนี้ Carcassonne มันเป็นเมืองแห่งป้อมปราการนะครับฉะนั้นในอดีตก็จะเป็นเมืองที่มีวิวัฒนาการทางการทหารก้าวหน้ามากกว่าเมืองอื่นๆ หนึ่งในเทคนิคทางการทหารที่คนในเมืองนี้ค้นพบขึ้นมาเขาเรียกว่า hoarding เราให้เรานึกภาพเนี่ยกำแพงเมืองสมัยก่อนมันก็จะเป็นกำแพงแคบๆถูกไหมครับเวลาจะปกป้องเมืองอะไรทหารก็ต้องวิ่งสวนกันไปวิ่งสวนกันมา แต่ว่าที่เมือง Carcassonne เขาคิดค้นเทคนิคการ hoarding ขึ้นมา ก็คือเอา ฝากระดานเนี่ยมาต่อกับกำแพงให้มันยื่นออกไปข้างนอกทำให้ข้างบนเนี่ยมันมีพื้นที่วิ่งไปวิ่งมามากขึ้นไม่ใช่เท่านั้นฝากระดานที่เอามาต่อเพิ่มเนี่ยเจาะรูไว้ข้างล่างด้วยทำให้คนที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยสามารถทิ้งทั้งก้อนหินทั้งธนูใส่ข้าศึกที่พยายามปีนบุกขึ้นมาในเมืองนี้ได้ด้วยแต่ว่าปัจจุบันก็อย่างที่เรารู้กันก็คือว่าสงครามเนี่ยมันไม่ตีข้ามกำแพงอะไรแบบนี้แล้วก็เครื่องบินรถถังอะไรไปทำให้เมืองคาคาซองมันไม่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อีกต่อไปปัจจุบันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเพราะว่าถ้าเราไปเมืองนี้เนี่ยเราก็จะเห็นกำแพงเห็นปราสาทเห็นป้อมปราการเต็มไปหมดเลยทีนี้เราจะมารู้จักประวัติศาสตร์ของเกมคาคาซองกันบ้างบอร์ดเกมคาคาซองเนี่ยออกแบบโดยนักออกแบบบอร์ดเกมชาวเยอรมันชื่อว่าคลาส เจอร์เกน เบรเดอร์เป็นเกมที่ออกมาในปี 2000 คาคาซองเนี่ยจริงๆแล้วจัดว่าเป็นบอร์ดเกมคลาสสิกของบอร์ดเกมยุคใหม่เลยในอดีตมันเป็นเกมที่ขายดีเป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากเกมคาทานผู้เล่นบอร์ดเกมส่วนใหญ่ก็จะมี 2 ประเภทก็คือคนที่รู้จักบอร์ดเกมผ่านเกมคาทานกับคนที่รู้จักบอร์ดเกมผ่านเกมคาคาซองสำหรับผมเนี่ยจัดเป็นฝ่ายหลังคาคาซองน่าจะเป็นบอร์ดเกมยุคใหม่เกมแรกเลยที่ผมเล่นในชีวิตคาคาซองจัดว่าเป็นเกมแนว tile laying ก็คือผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็จะผลัดกันจั่ว tile จั่ว tile tile ก็คือแผ่นกระดาษแข็งๆในกระดาษเนี่ยก็จะเป็นรูปปราสาทรูปป้อมเมืองรูปถนนรูปแม่น้ำเสร็จแล้วเราก็จะเอาตรงเนี้ยมาต่อกันบนแผ่นทุกคนเนี่ยจะมาต่อกันตรงกลางหมดต่อเป็นแผนที่เมืองใครก็ตามที่เกิดปิดล้อมป้อมได้เสร็จครบก็จะได้แต้มไปแต่ว่าถ้าเป็นแค่นี้ก็จะเป็นเกมดวงจั่วดวงจั่วธรรมดาใช่ไหมครับแต่ว่าความเจ๋งของคาคาซองก็คือว่าเราจะมีตัวคนงานที่เรียกว่า meeple คนงานไม้นี่แหละทุกครั้งที่เราจั่ว tile เสร็จปุ๊บนอกจากวาง tile แล้วเราสามารถวางคนงานเพื่อจองพื้นที่ได้แล้วก็ในอนาคตถ้าเกิดจะมีคนอื่นมีใครหรือว่าตัวเราเองมาเปาะต่อป้อมต่อถนนตรงนั้นเสร็จแต้มก็จะเป็นของเราที่จองพื้นที่ค้างเอาไว้ก็เป็นกลไกที่ฉลาดมากฉะนั้นระหว่างเล่นเนี่ยเราก็จะต้องคิดดีๆถ้าเกิดใช้คนงานเยอะเกินไปตอนหลังเราก็จะจองพื้นที่ใหม่ๆไม่ได้เลยเกร็ดน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับในวงการบอร์ดเกมเนี่ยตัวคนงานไม้ที่เราเรียกกันว่า meeple จริงๆแล้วครั้งแรกสุดที่ชื่อนี้มันถูกคิดค้นขึ้นมาก็คือถูกใช้สำหรับเกมคาคาซองนั่นเองก็ถือว่าคาคาซองเนี่ยเป็นเกมที่มีทั้งประวัติศาสตร์ยาวนานประวัติศาสตร์ของเมืองแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ของบอร์ดเกมยุคใหม่เองถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็น่าจะเล่นได้สนุกขึ้นใช่ไหมครับขอบคุณมากสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครสนใจคอนเทนต์ประมาณนี้กดไลค์กด Subscribe ได้เลยขอบคุณครับ